เอาเลย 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 โอ้ย นี่คือเจ้าเหมียว โอ้ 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 เก่งจังเลย เก่งจังเลย ดู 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 ดูความน่ารักของมัน มันจะทำอะไรต่อไป เกือบพลาดท่า ไปแล้ว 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 ดูมัน ดูมัน ความซนของมัน